เฮ้ยนี่ first step ของมนุษยชาติป่ะ
ตกใจอย่าห้ามอย่ามาเบรกตอนจะก้าวดิคือเอาจริงอะไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้เลยก็คือมันก็จะเล็กกว่าเรือด่วน
นี่มันก็ลำโอเคอยู่นะใหญ่อยู่นะไม่ได้ดูลำบาก
อืม แต่พี่อยากขึ้นเรือเป็ดทำไงอะมัน
มึงถีบแล้วเป็ดไปไอคอนเลยไหมล่ะ
เอาเปล่าพี่เอากับผมป่ะ หมูกินหนูจรแล้วเกิดอะไรขึ้นหมาจรมาปนอีก
แล้วเอ้ยมาจอ อะไรวะเนี่ย
อันนี้ลมจะโกรกแรงหน่อยเพราะเป็น
มีนาคม
แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแต่ว่าสมัยเด็กๆอ่ะผมชอบไปยืนข้างหลังแต่ว่าตอนนี้เขาแบบจะจะค่อนข้างเคร่งนะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะในเรื่องของการเดินทางต้องบอกว่าวันนี้นัดทีมมีนาคมมาถ่ายเทปทำข้อสอบเรื่องสอบใบขับขี่ที่บ้านผมเสร็จก็เลยเราจะมีธุระต่อที่ไอคอนสยามแต่แบบเวลามันรวมๆไงเราก็ไม่อยากเดินทางโดยรถแบบอยากเปลี่ยน feel มั่งก็เลยจะมาลองประสบการณ์เดินทางโดยเรืออ่ามีน้องๆเนี่ยบอกว่ามันสามารถเดินทางโดยเรือจากแถวบ้านผมเนี่ยไปโผล่ที่ไอคอนสยามได้เฮ้ยมันก็เลยแบบน่าลองมากดูว่ามันแบบจะไปยังไงมันต้องต่อกี่รอบเพราะว่าปกติผมแบบนั่งเรือเต็มที่ก็คือเรือข้ามฟากกับเรือด่วนสมัยเด็กๆแบบธงเหลืองธงส้มอะไรแถวสวนกุหลาบเพราะผมเบื่อรถติดไง
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตี มองไปทางขวาแล้วก็ติด
แล้วเรือมันจะมีโอกาสเจอแบบอ่าไปทางแบบสตรี สตรีวัดระฆังหรืออะไรอย่างนี้ถึงนะ
มุ่งอยู่เรื่องเดียวตั้งแต่เด็กเลย
<laughs> ไม่เป็นการทักทายทักทายแต่วันนี้เนี่ยนั่นแหละผมก็เลยมาจากบ้านมาท่าเรือที่ใกล้ที่สุดก็คือท่าเรือวัดศรีบุญเรืองซึ่งอยู่แถวรามคำแหงซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมเลยเมื่อกี้มาประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเรามากดดูเวลาเล่นๆไหมจากจากตรงนี้ไปไอคอนสยามด้วยรถก่อนนะด้วยรถเวลานี้เป็นประมาณเที่ยงครึ่งมันก็ไม่ใช่เวลาแบบรถติดอะเนาะก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที
น้อยจังวะไหนลองดูเวลาที่เขาออกไปออกไปทำงาน
อืม แบบขึ้นทางด่วนแบบ ออกสักเจ็ดโมงโอ้มันจะคร่าวๆประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นช่วงเช้าแบบขึ้นทางด่วนแบบซัดซัดสี่ต่อเลยนะแต่ถ้าเลี่ยงทางด่วนตอนเช้าก็ประมาณชั่วโมงสี่สิบแต่ถ้าเดินทางโดยรถสาธารณะจะเป็นสองชั่วโมง
อืม
อ่าสองชั่วโมงนะซึ่งเรือเนี่ยช่วงเร่งด่วนมันจะมีการติดในน้ำไหม
เรือติดยังไงเหรอ
น้ำด้วยเหรอ
เรือติด
เรือติด
ก็เดี๋ยวไปดูดูกันแต่เจอประสบการณ์เรือไม่ค่อยติดหรอกเวลามันจะค่อนข้าง stable กว่าอาจจะมีคลาดเคลื่อนตรงจังหวะที่มันต่อนี่แหละ แต่วันนี้ผมไม่ได้ปล่อยให้มาคนเดียวหมุนไปหมุนไปไปดู เอ๊ ไป ซึ่งต่อแรกของเราอันนี้มันเรียกว่าคลองอะไรนะ
คลองแสนแสบ
คลองแสนแสบเหรออ่า
อกพี่กลัดหนอง
ที่เป็น
พี่หมองดั่งคลองแสนแสบ
เอ้ยมันคือเพลง
โอ้ my god ยุคไหนนี่
ใช่
ไม่แต่คลองแสนแสบนี่คือเป็นคลองคู่บุญคนไทยมาชั่วช้านานนะนี่ไงเส้นทางเดินเรือวัดศรีบุญอันนี้เป็นต้นสายเลยเหรอ
อ่า
ใช่
เอาเหรอต้นสายไป
เป็นของเขตมีนบุรี
อ้าวเราไปไม่ได้ดิวันนี้เราต้องไปท่านู้น
อ๋อ อ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อ๋ออันนี้คนละแบบปะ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 
เออ มีน้องมาด้วยวันนี้
โบลิ่งมาแล้ว เอ้ยลืมแนะนำเลยอันนี้น้องเบลเป็นน้องฝึกงานแต่บุลี่ทำไมวันนี้ต้องแต่งชุดไอ้นักศึกษามาเนี่ย
เป็นแทนตัวแทนนักศึกษาที่ต้องใช้เรือไปเรียน
อ๋อ
ความลำบากขึ้นลงเรืออะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วพี่เป็นตัวแทนฝั่งอะไร
อ่าพี่เป็นตัวแทนโรคจิตมาดูนักศึกษาที่
อันนี้ไปไหนอะพี่
ไปประตูน้ำไปผ่านฟ้า
อ๋อเราไปผ่านฟ้าเนาะเป้าหมายเราโอเคผ่านฟ้าคือสุดสายเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
ใช่ต้องไปเปลี่ยนเรือที่ประตูน้ำอีกที
อ๋อโอเคครับงั้นผมรอลงประตูน้ำใช่ปะ
นี่ มึงต้องลงไปแล้วไปขึ้นที่ประตูน้ำ
เออนั่นแหละผมลงค่อยขึ้นประตูน้ำพูดกริยากลับ
เฮ้ยนี่ first step ของมนุษยชาติป่ะ
ตกใจอย่าห้ามอย่ามาเบรกตอนจะก้าวดิมา นี่ นั่งหลังดีกว่านั่งหลังดีกว่าปกตินี่ขึ้นรถเมล์นี่ก็ชอบเดินมานั่งท้ายสุดนะ
จิโก้
ถ้ามากับแก๊งอ่ะ
จิโก้จิโก้
ก็จะแบบ คือเอาจริงอ่ะไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้เลยก็คือมันก็จะเล็กกว่าเรือด่วน
นี่มันก็ลำโอเคอยู่นะใหญ่อยู่นะไม่ได้ดูลำบากอะไร
อืม แต่แต่ว่านี่เขาก็มีชูชีพให้แบบสำหรับคนอ่า ว่ายน้ำไม่เป็น
ตอนลงตอนอะไรเขาก็แบบโอเคนะพอดีเสมอ
เออเออ
ไม่ได้มีความลำบากยากเย็นอะไร
ไม่ มันลำบากตอนพี่ทักผมตอนจะก้าวเนี่ยแหละ ใครเคยขึ้นครั้งแรกมั่ง ใครขึ้นอยู่แล้วนี่เคยขึ้นกันหมดเลยเหรอ เบลครั้งแรกกัปตันครั้งแรกโบลิ่งบ่อยแล้ว
อันนี้ครั้งที่สองของเต้ย
อันนี้ที่สองเมลประจำ
ใช่ พอดีพ่อเป็นกัปตันอะไร
ไอออสขึ้นบ่อยไหม
บ้างมีบ้างมีบ้าง
บ่อยบ้างเฮ้ยมันมีเรือไฟฟ้านี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องนั่ง
คือเป็นส่วนต่อขยายจากคลองแสนแสบไปสู่ที่ต่างๆ
อ๋อที่เป็นรถไฟฟ้าก็คือสุดที่สถานีแล้วไม่มีส่วนเพิ่มต่อขยายไขว้ไปอันนี้เรือไฟฟ้าทำหน้าที่นั้น
อ่า บีอาร์ที บี อาร์ ที
อ่าทำหน้าที่นั้นอ๋อเข้าใจละ
อืมเหมือน บี อาร์ ที
ให้เดินทางโดยน้ำเราไปได้ไกลขึ้น
อืม
เรือออกแล้ว
คนที่นั่งเรือจริงๆอ่ะเขาจะมีดวงวันที่เขาต้องไปนั่งริมนั่งไปเรื่อยๆน้ำมันแรงมันจะมีพัดสาดกระเซ็นของน้ำแต่ตอนนี้เขามีแบบกันสาดอย่างดีแล้ว
มันเข้ามา การได้อย่างดีเออไม่โดนอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะ
เออเมื่อก่อนคือมึงต้องยกเองด้วยมือต้องจับไว้อย่างเงี้ย
เออ
จับกันสาดไว้ไม่ให้แบบ
เหรอ
เออ
มือเราทำหน้าที่แทนเชือกอันนี้
เรือมันจะเตี้ยๆแล้วมึงก็ถืออย่างเงี้ยแล้วถ้ามึงปิดไม่ดีไม่ต้องอย่างโดนมึงแล้วมึงโดนคนอื่นอย่างเงี้ย
อ๋อมีปัญหากันอีก
มีปัญหากันเลย
ครับ เอาเป็นว่าอันนี้เราก็ซื้อตั๋วมาแล้วก็คือตกใบละคนละยี่สิบสองบาทจากเอ่อวัดศรีบุญเรืองเราจะไปที่
ผ่านฟ้า
ประตูน้ำ
ผ่าน
เขาบอกต้องเปลี่ยนประตูน้ำนะ
ผ่าน สรุปว่าลองเปลี่ยนเรือที่ประตูน้ำ
ใช่
แล้วเราเสียค่าโดยสารเพิ่มไหม
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย
อันนี้คือเรือเรือชน
แต่ข้อดีที่นั่งมานะรู้สึกแบบลมมันแบบมาตลอด
มันไม่ค่อยเหม็นปะวะ จริงๆมันค่อนข้างเหม็นนะ คลองเนี้ย
เขาบอกว่าตอนนั้นมันมีช่วงที่กทมเขามาบำบัดน้ำด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เรื่องกลิ่นตอนนี้โอเคเลยไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเป็นมลพิษทางกลิ่นนะ
เออเมื่อเมื่อก่อนมันแย่กว่านี้
อาจจะว่าเขาพัฒนาแล้ว
เออ
ตอนสวนกันเลยสนุกป่ะ อ้าวก็ไม่โคลงเท่าไหร่
ไม่ถ้าตอนเป็นเรือเล็กอ่ะ น้ำมันจะแบบปัสอย่างเงี้ย
มันจะซึมมันจะซึมเข้ามานิดนึง
ปะทะกันแน่
เป็นช่วงเที่ยงที่คนเยอะอยู่แล้ว
ตอนจอดนั่งหลังจะจะลำบากนิดนึง
โซนหลังน่าโดนหมดเลย
ควันมันจะซัดเข้ามา
เรา ตลบเข้ามา
ตอนนี้คือถึงนี่แหละเทียบวัดเทพลีลาวัดเทพลีลา
แล้วพี่เหวงอยู่วะ
ไม่ใช่มันคนละเทพลีลา
อ๋อ
อันนี้มันจะอยู่แถวทาวน์อินทาวน์ป่ะใช่ป่ะเหมือนทาวน์อินทาวน์นะ
อ่าใช่ใช่ ก็ยังยังเป็นรามอยู่แต่ว่า
เร็วนะ เฮ้ยอันนี้เร็วนะคือเราออกประมาณเที่ยงครึ่ง
อ่าสิบห้านาทีเราอยู่
เที่ยงครึ่งสิบห้านาที
ทาวน์อินทาวน์แล้ว
ใช่
เสียวแขนเสียวแขน
ทำไมอ่ะ
มันแบบเหมือนเรือมันรูดอะ
รุด
เสียวแขน เราผ่านอะไรมารู้ป่ะพี่
ผมถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนเรือเขาบอกว่าบริษัทไม่ให้เปลี่ยน
ผ่านอะไรมา
พระรามเก้า
ข้าวแกงน้องกิ๊ก
เพราะแกน้องกิ๊กใครไม่รู้คืออะไรไปดูย้อนหลังเทปสิ อาหารถูกและดีครับ
เดี๋ยวเรือจะโค้งเดี๋ยวเรือจะโค้งอ่าเนี่ยเนี่ย ว้าว เฮ้ยลงเปล่าแนนซี่แนนซี่
ไอชิวแต่ก็ยิ้มชวนลงแดนซี่
อ่าตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณเราขึ้นมาประมาณประมาณครึ่งหนึ่งนะ
อ่าใช่ตอนนี้ครึ่งชั่วโมง
เที่ยงครึ่ง ตอนนี้ผ่านไปประมาณยี่สิบสี่นาทีจากจากเอ่อวัดศรีบุญเรืองตอนนี้มาถึงนี่ละแถวเอกมัยละ
อ่า
ไปเอกมัยละ อันนี้ก็เป็นอะไรโรงเรียนวิจิตรเออ
ก็แถวแถวเอกมัยตรง
เอกมัยเทพบุรีเอกมัย อ่าตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงพอดี กำลังจะไปเทียบท่ามสวประสานมิตรแล้วเร็วนะ เร็วใช้ได้ ตอนนี้ถึงแล้วเรามาเปลี่ยนเรือกันที่ท่าท่าประตูน้ำขาเข้าเดี๋ยวขึ้นก่อน อันนี้ก็คือเหมือนเหมือนรถไฟฟ้าก็คือต้องเปลี่ยนขบวนอันนี้ก็มาเปลี่ยนเรือเหมือนกัน
แต่เขาให้เราต่อแบบต่อเนื่องเลยนี่เราไม่ได้มีแบบ
ใช่
แก๊ปรอต่อรออะไรเลย
ต้องต้องขึ้นเลยปะ
คือไปแล้วเราก็ขึ้นเราขึ้นมาจากลำนี้เราจำไปลงลำหน้าคือทำไมเขา
อ๋อนี่สะพานหัวช้างใช่ใช่
จริงๆมันนั่งต่ออีกนิดเดียวเองที่เราต่อถูกป่ะ
เออนิดหน่อยเองใกล้มากใกล้มาก
มันไม่ได้ไกลมาก นะ แถวนี้เรือชะลอเพราะเป็นเขตพระราชฐานคือจะต้องลดเสียง
อ๋อ
ใช่ตรงนี้แถววังสระปทุม
เฮ้ยร้านนี้ร้านนี้ป่ะ
ร้านนี้น่ากินมากพี่มิว
ร้าน
กะเพราไง
ร้านนี้อร่อยมากเต้ย
กะกะเพราอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่มันอยู่มันเดินมาจากเยลโล่เฮาส์ได้
กะเพราเนื้อแต่เต้ยไม่กินเนื้อนี่ อ้าว
ไก่ทอด
เต้ยแซวผู้ชายแล้ว
เออแซวผู้ชายเฉยคุมคุมไม่อยู่
เขาเปิดเสื้อแล้วเขาเปิดเสื้อแล้ว
เอาจริงนะพี่ว่ามีคนมีความสุขอยู่คนเดียวในเรือลำนี้
ความสุขอะไร
ความสุขของเต้ย
ไม่จริง ไม่จริงเลยพี่มา
ไปอันนี้เดี๋ยวเราลง ที่โบเบแล้วเพื่อไปเปลี่ยนเรือ ตอนนี้เราก็เดินทางมามาสุดแล้วของเรือคลองแสนแสบ
เรียกว่าเมาได้ที่พอดี
นี่ เออก็คือเราขึ้นที่วัดศรีบุญเรืองใช่ไหมวะ
วัดศรีบุญเรือง
แล้วก็มีการเปลี่ยนจุดหนึ่งตรงประตูน้ำแล้วก็ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะก็ถึงถึงจุดหมายของเราแล้วก็คือโบเบอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเรือคือเปลี่ยนขนาดเรือเลยเออเพื่อเพื่อจะไปคลองผดุงแต่เดี๋ยวเดินตามน้องมิวไปอีกทีนึง
เป็นไงบ้าง first time
มันเร็วนะอันนี้คือใช้เวลาประมาณ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านาทีเนี่ยก็มาถึง
อืม โบเบ
โบเบละจากจากตรงบางกะปิก็คือไกลแต่มันวิ่งตรงยาวเลยแต่ว่าสำหรับผมนะมันมีเรื่องหายใจยากเรื่องควันแล้วก็
เขาตลบเข้าเรือแล้วเรือก็มีผ้าใบกันน้ำคือเขาก็ทำมาเพื่อไม่ให้แบบไม่ให้เราโดนน้ำน้ำกระเด็นใส่แต่มันก็กลายเป็นว่ามันก็กักควันไว้ข้างใน
เออ น้ำเออแต่แต่ มันก็เออมันก็อับผมว่านั่งหลังอ่ะอาจจะอาจจะตำแหน่งที่ไม่ดีผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนจะไม่ค่อยนั่งหลังถูกป่ะคนจะไม่ค่อยนั่งหลังกันเพราะว่า
เออ คนจะไปอัดอยู่หน้าเรือ
ควันมันจะตีเข้ามาจากท้ายเรือแล้วก็มันจะมีความสั่นของเรือเนาะตอนนี้ขาเราสั่น
อืม
<laughs> ยังมีความเปรี้ยวๆเนี่ยนิดหน่อย
มันเรียกว่ามันซับแรงกระแทกอะหมายถึงว่าเหมือนเหมือนเราเรารับแรงกระแทกจากจากเครื่องยนต์
เออเออไม่ เหมือนนั่งรถสั่นกับรถนุ่มๆอ่ะคิดว่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปไปเดินเลาะกันไปเรื่อยๆดีกว่าอันนี้ก็เป็นตลาดมีโอกาสแวะชมเสื้อผ้าได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปคลองผดุงใช่ไหมมิว
เออ ใช่ใช่ อืม
ไปเราไปคลองผดุงกัน
ขอรับออกซิเจนเต็มๆหาวไปร้อยทีแล้วเนี่ย
อืม เออสังเกตป่ะหาวกันบ่อยมาก
เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเยอะ
เออ
ร่างกายเลยหาว
แม่ ใช่คลองผดุงไปทางไหนอะครับ
คลองขวางนี่เขาเรียกคลองผดุงคลองเส้นขวางเนี่ย
อ๋อก็
แล้วท่าเรือ
ท่าเรือครับ
ท่าเรือเดินออกถนนใหญ่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม
อ๋อเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมครับ
ก่อนถึงบ้านก่อนถึงไฟแดงไฟเขียว
เฮ้ยแต่น่ากินมากเลยมีมีกล้วยป่ะครับกล้วย
ขอบคุณครับ
มีครับมีกล้วยมีเผือก
เอาไหมใครเอากล้วยเอาเผือก อันนี้แวะเติมพลังงานก่อนแต่แต่มีคนได้มาแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
ผ่านมา
กี่บาทอ่ะ
เสื้อเสื้อเมคากางเกงเมคาอันนี้เท่าไหร่
มันละ อันนี้ร้อยหนึ่งสิบตัว
ไม่ถูกอ่ะไม่ถูกจังเลยอ่ะ
สิบตัวร้อย
แต่เต้ยใส่ได้นะใส่เนี้ย
ใช่ไหม
<laughs> เต้ยเต้ยโบลิ่งอะใส่ได้
นี่เจอคู่ปรับตลอดกาลผมอีกแล้วตั้งแต่ตอน สี่ร้อยห้าสิบแล้วดูถ้าเหยาหมิงมาเดินอ่ะน่าจะโดนนะ
ชนชนชนแต่เขาบอกที่ห้อยๆนี้มันสายอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะ
เอาเหรอ
เออเป็นแบบเติมไปเรื่อยๆอะ
ทีละเส้นทีละเส้นนี่เหรอ
สมมุติว่าลายนี้แม่งเสือกพังอะไรขึ้นมาเขาไม่ได้แบบมานั่งหาแล้วก็เปลี่ยนใหม่อ่ะเขาก็ลายมาใหม่
ลายใหม่เลย
เออ
ลากใหม่ง่ายกว่าอ่ะเราไปนี้ใช่ไหมไปท่าเรือ
ใช่
จริงๆอันเนี้ยผมผมผ่านบ่อยมากเลยนะคือสามเสน
อ่า
อ่าสามเสนต้องผ่านโบเบทุกวันเพราะสามเสนมาจากพระรามหก
อ่านั่งสายอะไรกลับบ้านจากสามเสนตอนนั้น
สี่สิบสี่ระหว่างทางน่ารักด้วย
<laughs> ผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้าง
ไม่รู้แต่น่ารักด้วยอ่ะ
มันจะมีคนที่แบบเรานั่งรถเมล์ผ่านแล้วแล้วเขาอยู่ป้ายเดิมทุกวันป่ะ
ใช่
เออแล้วสบตากับเขาทุกวัน
แล้วก็ แล้วก็ โต รักเราที่รัก
<laughs>
<laughs> จริงๆเสน่ห์ของการแบบเดินทางรถสาธารณะอีกอันหนึ่งคือมันจะมีคนคนเดิมที่เขาขึ้นเวลาเดิมซึ่งเราก็จะเดินทางเวลานั้น
อ่า
ในหนึ่งปีก็อาจจะมีช่วงเวลาบังเอิญเจอกันบ่อยอะไรเงี้ย
ไม่แล้วมันจะมีช่วงแบบเห็นหลายๆครั้งแล้วจนแบบเฮ้ยเราลองยิ้มให้เขาไหมเราลองทักทายเขาดูไหมอย่างเงี้ย
เออแต่ใจก็ไม่กล้านะเด็กๆมันไม่ได้อยู่แล้วอะเรือเป็ดนี่คืออะไร
อืม ใช่นะ นี่ท่านะ
อันนี้เหรอเราขึ้นอันนี้เหรอ
เอออันนี้แหละแยก แยกร้านหัว
เขาบอกเป็นเรือไฟฟ้าที่เราจะต้องไปต่อ
พี่อยากขึ้นเรือเป็ดทำไงอะมัน
มึงถีบแล้วเป็ดไปไอคอนเลยไหมล่ะ
เอาเปล่าพี่เอากับผมป่ะ
กูไม่เอา
ซึ่งใช่เหรอตรงนี้จริงๆใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยมันไร้จุดหมายมากเลยว่ะมันดูเป็นท่าเรือที่แบบ
มันดูไม่มีอ่ะ
มันดูไม่มีอ่ะ
แล้วฝนจะตกแล้วด้วยตอนนี้อธิบายก่อนอันนี้ก็คือเราเราขึ้นมาจากท่าเรือโบเบเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงเลาะตามถนนมานิดหน่อยประมาณแบบร้อยเมตรร้อยเมตรก็จะถึงนี่ ท่าเรือแยกหลานหลวงอ่าซึ่งเป็นโป๊ะแบบ ชิคๆมันความน่ารักของมันตรงนี้เพราะว่าโป๊ะอ่ะเขาเป็นเต็นท์มากางให้ ชิคๆหน่อย
มันเป็นท่าเล็กท่าเล็กเออ
เออแต่ก็ยังดีที่เขามีที่หลบหลบฝนหลบลมให้
อ่าเกิดปัญหาครับ
คือเขาเพิ่งอัปเดตใหม่ว่าเหมือนเวลาการเดินเรือเขาจะเริ่มตั้งแต่แบบ
คือ
หกโมงเช้าถึงเก้าโมงมาทุกยี่สิบนาที
อ๋อแบบ เฉ เฉพาะรอบที่แบบเออการจราจราจรมันติดขัด
แล้วก็เบรกแล้วก็เริ่มตอนสี่โมงถึงทุ่มหนึ่งทุกยี่สิบนาที
อ่า
อ๋อคือเขาจะอยู่ rush hour เท่านั้น
ใช
อ่าก็คือ่ช่วยเหลือแบบช่วยลดภาระการจราจรนิดนึง
แต่ตอนนี้ไม่มีเรือแล้วเวลานี้
ใช่เราจะไปเทเวศ
แปลว่าเราก็คือต้อง
แต่เราต้องไปเทเวศให้ได้
เราต้องไปเทเวศทำไมเราไม่เดินไปอ่ะถนนเขาทำไว้
เดินไปสองกิโล
ฟุตบาทเขาสวยงามขนาดเนี้ย
จริงๆพี่เดินได้นะ ไหวไหม
เอ็นร้อยหวาเลยค่ะ
เดี๋ยวเอางี้
ไม่แล้ว
ไปแค่สองกิโลเองรีบๆเดินแท็กซี่
ร้อย ร้อยเมตรยูเซนโบใช้เวลาเก้าวิโล
สองกิโลยูเซนโบใช้เวลาอะไร
โลหนึ่งเก้าสิบวิ ร้อยร้อยแปดสิบวิสามนาที
สามนาที ยูเซนโบวิ่งสามนาทีถึง
ใช่
เห็นไหมฝนหยุดเป็นใจเราแล้วเราก็เดินได้
มาเดิน
ลาดดำเนินแล้ว
เห็นไหมถ้าเราไม่ตัดสินใจเดินนะเด็กๆก็จะไม่ได้เห็นหลังคา
เห็นไหม
ยูเนสโก
ของ องค์การสหประชาชาติ
คือยูเนสโกป่ะยู
ใช่ยู
เอ็น
เอ็น ยู เอ็น
ยู เอ็น เนี่ย ยู เอ็น
เออ
เออเห็นไหมหลังคา ยู เอ็น
เรามึงไม่น่าพูดขึ้นมาให้เราดูโง่
พามาดูแบบแหล่งท่องเที่ยว
ใช่เหรอไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเรียกว่าเป็นเป็นแลนด์มาร์กได้
แลนด์มาร์คเป็นแลนด์มาร์ค
อ่า อืม
แบบเออนี่ที่นี่
เพราะว่าพอถึงตรงนี้จะรู้แล้วว่า
เออมันคือแย่ตรงนี้
อ๋อ ใกล้ข้าวสารแล้วนะ
นะใช่ใช่ใช่
<laughs> ยูเซนโบใช้สามนาทีเราใช้ไปเท่าไหร่
อ่ะ ประมาณกี่นาทียี่สามครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงพอดี
เรา เรามัวเราเดินอ้อมไปนางเลิงด้วยไง
แต่อ้อยอีกนะเดินอ้อยอีกนะ
อ้อยอิงอ้อยอิง
อ่ะตอนนี้เราถึงเทเวศแล้วเราจะลงเรือต่อกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวรอรถเมล์ห้าสามตรงนี้แป๊บนึง หิวว่ะ เฮ้ย เราต้องแวะอะไรกินนะสักหน่อยไหม
ได้
แปดพี่ครับถ่ายถ่ายรายการนิดหน่อยได้ไหมครับได้ใช่ไหม อ่ะระหว่างทางที่เราเดินจากโบเบ้มาตลาดน้ำเทเวศมันก็เริ่มหิวแล้วด้วยความที่เดินมันคือสองโลพอจะถึงตลาดน้ำมันผ่านร้านนี้ก็คือลิ้มหัวเฮงคือที่สนใจก็คือคนเต็มร้านเลยอันนี้ประมาณเป็นประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะซึ่งมันไม่ใช่เวลากินข้าวอ่ะ
ทรงดีด้วยมองเข้ามา
เราผ่านมาทั้งทางแบบทุกร้านจะแบบไม่มีคนเลยนะ
อ่าใช่จะปิดบ้างแล้วเก็บแล้วหรือว่าแห้งๆแต่อันนี้คือยังคึกคัก
เออ แต่ร้านนี้คือแบบ เออแล้วก็มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณเลย ง่ายๆแล้วก็มีเกี๊ยวน้ำ
ต้มยำลูกชิ้นปลา อ่าเป็นเกี๊ยวปลา
แต่เป็นเกี๊ยวหมูกับเกี๊ยวปลา
ร้านก็สะอาดคนขายใจดีปกติเวลาไปร้านเก่าแก่เขาจะดูดูหน่อยเนาะ
อืมใช่คนขายน่ารักมาก
แต่อันนี้คือใจดีทั้งใจดีทุกคนเลย
แล้วก็เท่าที่อ่านข้อมูลแล้วคุยกับพี่เขาก็คือร้านเขาเปิดมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแล้วก็ลูกชิ้นคือกล้วยคืออีเนี่ยทำเองหมดเลยเขาเลือกวัตถุดิบมาเองแล้วก็ทำเองรวมถึงเกี๊ยวด้วยเดี๋ยวมาชิมกัน
อ่ามันก็จะเป็นสไตล์ร้านโบราณแหละคือทุกอย่างไม่มีของสำเร็จรูป
ถ้าเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะผมจะกินคนกินบะหมี่แห้งวัดกันทุกร้านเลยเพราะรู้สึกว่า
อ๋อเมนูวัดของมึงคือบะหมี่แห้ง
ใช่ลูกชิ้น คือกล้วยอะไรของเขาอ่ะเขาเรียกมันมีความพิเศษเนาะ มันไม่เหมือน ร้านทั่วไปเออมันกินแล้วรู้อ่ะแล้วส่วนเส้นเขาจะ
ไม่เหมือนของสำเร็จรูปอ่า
ลวกมาแบบไม่เกาะเลยแต่ว่าความไม่เกาะปกติมันต้องมันใช่ปะแต่เขาไม่มันเว้ยพี่ดูดิ
อ่าเขาไม่ใช่ทางแบบว่าน้ำมันเยอะๆแล้ว
มันแห้งแบบ คลุกเออแต่มันไม่เกาะเลยนะแล้วมันแห้งมาก
อ่า เออดีว่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันต่าง
อืม
แล้วลูกชิ้นเขาก็มีหลายแบบหลายทรงอ่ะอันนี้ก็เป็นทรงใหญ่
ใช่แล้วก็จะมีเส้นปลามีอะไรพวกนี้
เนี่ยนะ อืม
อันนี้ต้มยำใช่ไหมที่พี่กินก็คือรสแบบหวานเปรี้ยวเผ็ดนิดนึงมันมันเข้มมันเข้มมันเข้มในตัวมันคือรสมันไม่จัดรสแบบ
คือเป็นยำแบบอ่อนๆรู้ว่าผมกินร้านนี้นึกถึงคนเดียวเลยคือหม่าม้า
มันไม่ใช่รสจืดๆอ่ะ
เขาเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเขาทำลูกชิ้นเองมาเขาจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวที่เขาซื้อลูกชิ้นสำเร็จรูปมาทำเลยเขากินแล้วเขารู้ด้วยแล้วเขาก็จะไม่ได้ไม่ได้แต่ร้านนี้ทำเอง
ลูกค้าร้านนี้ก็ดูเป็นเพื่อนหมาม้า
<laughs> ใช่ไหม
เผื่อหมาม้าอาจจะมีเป็นเพื่อนร้านนี้อยู่ก็ได้
รู้สึกได้ ดีไม่ดีต้องเคยกินร้านนี้แน่แต่เรามาชิมชิมเกี๊ยวปลากับเกี๊ยวหมูเขาบอกว่าเป็น เป็น signature ของเขาอันนี้เกี๊ยวหมูก่อนเกี๊ยวหมู อืมเกี๊ยวปลาอร่อยมากผมชอบ
อืม
ลองเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาอร่อยมาก
อืม
หอมเลยอ่ะมีความหอมแบบโดดออกมาเลยอ่ะ
สด เดี๋ยวทำเป็นมาร์ทให้ดู อืม แล้วมึงอันนี้เขาอีก
<laughs> เอาต้มยำเกี๊ยวปลากับเกี๊ยวหมูอย่างเดียวเกี๊ยวเด็ดจริงอยากให้มาลองต้องมาสั่งเลย
อันนี้แถมให้ชิมนะ
อ๋อ ขอบคุณมาก แถม
ได้แถม
อ่ะก็คืออันนี้กินเสร็จแล้วร้านเขาอยู่ตรงแยกนี่เลยแยกเทเวศเลยอ่ะเออแล้วก็ตรงเข้าไปก็จะเป็นท่าเรือแล้วที่ผมจำได้แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับแม่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเรือจะมาทุกยี่สิบนาทีแต่เราไม่รอกันเอง สรุปยังไงเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีแอปดูด้วย
มีแอปด้วย
มีแอปดูด้วย
เห็นไหมกูว่าที่บอกว่ามันช่วงเวลามันวิ่งเฉพาะ rush hour
อ่ะสุดท้ายคือขอผู้รู้ที่ใช้สัญจรเส้นทางคลองผดุงบ่อยบอกผมหน่อยว่าตกลงเรือเส้นทางเนี้ยเขามีเวลาการวิ่งไหมหรือยังไงหรือเราตัดสินใจกันผิดเราจะได้ ไม่มีอะไรป่ะต่อ
นักร้องคนไหนมาก่อนฝนตกกัน
นักร้องคนไหนมาก่อนฝนตกอ่ะให้ทุกคนช่วยกันคิดตอนนี้ก่อนมันเป็นคำถามโบราณใช่ไหมที่มันมีมานานแล้วถูกป่ะ
จริงเปล่ามันเป็นคำถามปั่นๆแบบตู่ภพชออะไรอย่างงี้ไม่เอานะอัมอธิชาร์ตอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
เดี๋ยวนะก่อน
มอสมอส มอสมอส
มอนนะทำไมอ่ะ
ปฏิญาณ
แล้วเกี่ยวอะไร
อยากพูดไปเรื่อยๆเออ
อยากพูดให้มันดูมีอะไร
เคนเคน
เห็นทำไม
ปูปูน เต๋าเต๋า ถมทราย
เต่าอะไร
มาช่า
เฉลยไหมเฉลยไหมคือ
อยากเฉลยไม่เอา อยากเล่นอยากเล่นก่อน อยากเฉลย
อืมไม่ต้องเฉลยเก็บไว้งั้นอ่ะ
ทิ้งไว้ก่อนเหรอ คนนักแสดงคนไหนมาก่อนฝนเหรอก่อนฝนมันต้องอะไร
ไม่ได้ เฮ้ย
ฟ้าร้อง ฟ้าแลบฟ้าร้องนักร้องคนนั้นต้องฟ้ามีเกี่ยวกับฟ้าร้องฟ้า ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้ม
เจนนิเฟอร์คือแน่เลย
เจนนิเฟอร์ครึ้ม
ว้าย
เจนนิเฟอร์ จริงเหรอ
ไหนบอกว่าของโบราณนะ
ใช่ป่ะ เจนนิเฟอร์ครึ้มเหรอ เฮ้ยมีหมูหมูจรจัดเหรอ หมูจรจัดมันเป็นหมูหมูจรจัดเหรอแม่
เขาเขาซื้อมาตัวแล้วมันก็ออกลูกมาสาม
อ้าวตัวเดียวแล้วมันออกลูกได้ไงอะแม่
มันมาไงตัว
<laughs>
ไม่ไม่แล้วมันก็อยู่แถวนี้เลยเหรอ
มันก็เดินแถวนี้แหละ
ก็คือคนแม่ก็ให้อาหารทุกวันนี้เหรอครับ
มาก็สงสารมันซื้อขนมปัง
ไหน
อ๋อ
นั่นหมา
หมูนู่น
เหมือนหมาเลย
อุ้ยอันนั้นอุ้ยอันนั้นใหญ่กว่าอีก งงมากคือก่อนถึงท่าเรือเทเวศมีหมูจรจัดซึ่ง
ไอ้หนู
อันนี้ เอาเมื่อกี้วับว้าวแล้วสิ่งที่เจอว้าวกว่า
เฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
แล้วไม่ได้มีตัวเดียว
ไอ้หนูนอนแล้วเหรอลูก
แล้วไม่ได้มีตัวเดียว
มีเป็นครอบครัว
หมูกินหนูจรแล้วเกิดอะไรขึ้นหมาจรมาปนอีก
แล้วเอ้ยหมาจรอะไรวะเนี่ย
แล้วหมูมาอีกสองจร
เอ้ยเอ้ยตายแล้ว
ไม่
ตัวตัวนี้ช้าสุด
พวกเองก็ยังหาขี้โคลนเล่นกันได้นะเก่งดี
ถึงแล้วท่าเรือเทเวศสวยงามมากคิวฝาก insert ด้วยมันเป็นภาพที่สวยงามมากมันแบบมีนกมาต้อนรับเราแบบ
อ้าว
happy
อยากเล่นด้วยขี้เกียจล้างมือ
ใช่แล้ว
เราออกมาเที่ยงครึ่งนี่ใช่ป่ะ
ใช่บ่ายสามครึ่งเลยอยู่ท่าเรือเทเวศ
สวัสดีครับไปไปไอคอนสยามครับ คนละสิบหกบาท
เก้าคน
เก้าคนครับ
เท่าเดิมทุกท่า
เรือต้องธงสีอะไรบ้างครับ อ๋อโอเค อย่าเพิ่งไปเธอ
ไม่มีอาหารกินเราก็ต้อง
ไม่มีปลาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พูด
เราต้องแบบให้อาหารที่
ใช่
อ่า
เฮ้ย ดูหลามากคือคือต้องบอกว่าตอนตอนเรียนไม่มีนะใช่ไหมมิวนะ
ตอนเรียนไปเรือแจว
แจ้วมันจะจ้ำจืดน้ำนิ่งไหลลิ่งนึกถึงท่านแจ้วแจ้วมันจะจ้ำจืดน้ำนิ่งไหลลิ่งนึกถึงท่านแจ้ว
อ่า
เฮ้ย
แจ้วเรือจะไปไหนนะ
ไม่ไปไปแจวตรงโป๊ะไปแจวตรงโป๊ะขอคนเดียวไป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 
แจ้วมันจะจ้ำจืดน้ำนิ่งไหลลิ่งนึกถึงท่านแจ้ว แจ้วจ้ำจืดน้ำนิ่ง แจ้วเรือจะไปไหนแจ้วเรือไปไหนไปหาผู้ชายที่ยืนหลังกล้องค่ะ
ไป ไปเลยลงไปก่อนเลย
อันนี้ลมจะโกรกแรงหน่อยเพราะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแต่ว่าสมัยเด็กๆอ่ะผมชอบไปยืนข้างหลังแต่ว่าตอนนี้เขาแบบจะจะค่อนข้างเคร่งเนาะเขาไม่ให้ยืนละ
เรียกว่าโดนสาปสมมติว่าเราลงมาปุ๊บแล้วเรายืนอ๋อคือแต่ว่าช่วงเร่งด่วนตรงนี้ก็มันก็เต็มหมดมันก็อาจจะมีคนล้นไปข้างหลัง
เออเขาจะให้มาเลยใช่ อืม
ก็ยังอาจจะเลิกเรียนมายังทำแอคได้อยู่ทำไมชอบไปยืนข้างหลังมันทำไมมัน
มันแบบมันแบบมีการขึ้นลงแล้วแบบ
อ๋อ
เออใช่
ไม่ใช่ว่าแบบดักคู่อริแบบไม่ให้มาอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มีไม่มี
แค่ยืนแอคเฉย
ใช่ คือพี่เขาแนะนำด้วยว่าแบบใครมาขึ้นเนี่ยก็ให้ให้เดินเข้ามาเพราะ
ท่าเรือต่อไป ราชินี
เดินเข้ามาเลย
ว่า
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
อย่าไปออข้างหลังแบบมีคนแบบมิจฉาชีพมาปนด้วยอะไรเงี้ยต้อง
รถไฟฟ้าเอ็มอาร์ทีสายสีน้ำเงิน
อ๋อ
ระวัง
และไปปากคลองตลาด
เพราะข้างหน้าก็ว่างเนาะ
เมื่อกี้คุยถามพี่เขาว่าแบบท่าต่อไปอะไรพี่เขาสี่พระยาแล้วก็แบบเฮ้ยผมลงไอคอนผมต้องลงอันนี้หรือเปล่าพี่เขาบอกว่าอะไร
And the Pier.
เดี๋ยวไปส่ง เออ
วี ไอ พี สัตว์เรือมันไปอยู่แล้วแต่พี่เขาพูดว่าเดี๋ยวไปส่งแล้วมันกินใจอะ
เออมันได้ใจอ่ะ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแม่งสำคัญว่ะ
ได้ใจ
เออเขาให้ใจเรา
อ่าตอนนี้ทีมผมและทีมมีนาคมนะครับก็เดินทางมาถึงไอคอนสยามเรียบร้อยออกจากนั่นจำได้ เที่ยงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสิบห้าก็เลยกำหนดการไปประมาณสิบห้านาทีแต่ก็เดี๋ยวไปทำธุระกันต่อ
ตอน ตอนออกพูดเยอะอยู่ ตอนออกก็พูดเยอะอยู่
<laughs> แต่ละคนค่อนข้างล้าแหละเอาจริงถามว่าล้าไหมก็ล้านะนี่ขนาดเราแบบลองลองเป็นเขาเรียกเป็นการเบิกเบิกเนตรเราอะ
อ่า
เราก็ไม่เคยเดินทางโดยเรือลงตั้งแต่คลองแสนแสบแต่ช่วงคลองแสนแสบผมว้าวนะผมว้าวว่า
ก็แต่ดีกว่าเดิมเยอะไงก็พี่ก็ตกใจเหมือนกัน
จริงๆมันผ่าเมืองเลยอะแบบแป๊บแป๊บเข้าทวินทาวน์แป๊บแป๊บเข้า
อ่าแป๊บเดียวแบบ
พระรามเก้า
ใช่ถึงประตูน้ำและเซ็นทรัลเวิลด์แป๊บเดียว
อโศก เออแต่ว่าพอพอหลังจากนั้นอะที่เราเอาโบเบ้มาเปลี่ยนเข้าผดุงอะเอาเอาจริงผมว่าถ้ามาไอคอนอะมาต่ออาจจะต่อรถหรือไปทางอื่นนั้นน่าจะเร็วกว่า
อ่าหรือว่าแบบเลือกไปเส้นอื่นแล้วต่อรถมาเปลี่ยนเป็นรถมาก็เร็วคือจริงๆวันนี้คือก็แค่พามึงมาดูว่าเออมันมีการเดินทางสาธารณะอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ เออ
คือมึงก็อาจจะคุ้นของเรือด่วนแต่ว่ามึงก็ไม่เคยนั่งแสบใช่ไหม แต่ว่าเออก็พอไปเจอแสนแสบก็อ่ะเป็นงี้ซึ่งเรือแสนแสบเนี่ยมีคนใช้ทุกวันแบบใช้นั่งไปทำงานซีเรียสเลยแบบว่าช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเพราะว่าอ่ะเรือมันไม่ติดถูกป่ะ
ไม่เคยใช่ อืม ผมผมค่อนข้างเห็นภาพนะว่าเอ้ยมันมีความเร็วกว่ารถจริงๆเอาเป็นว่าอันนี้อยากรู้ในมุมคนคนใช้เส้นทางนี้ทุกวันแบบไม่ว่าจะเป็นฝั่งแสนแสบฝั่งคลองผดุงหรือฝั่งเจ้าเจ้าพระยาเนี่ยใครมีประสบการณ์แชร์อะไรเนี่ยยังไงก็แชร์มาในคอมเมนต์กันหน่อยเราก็อยากเข้าไปอ่านเหมือนกันอยากรู้ว่าเออพอคนใช้ทุกวันที่ใช้สัญจรจริงๆอ่ะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วแบบอยากมีส่วนไหนให้แบบเออ
ปวดหลังเหมือนพี่ไหม
<laughs> อยากให้พัฒนาปรับปรุงอะไรเงี้ยผมว่าเราอาจจะรวมๆกันมันอาจจะเป็น
อืมใช่เผื่อว่ามีคนที่เขาเกี่ยวข้องเขาเข้ามาอ่านแต่พี่นับถือนะคนที่นั่งทุกวันแบบสุดยอดเลย
เกี่ยวข้อง ใช่มัน
คือแต่ พี่อาจจะไม่ชินก็ไม่รู้พี่เหนื่อยมากเลยแบบว่า
มันสู่พลังงาน
เออเหมือนพี่ใช้พลังงานเยอะก็นับถือมากสู้ๆทุกคน
ผมอะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็เออเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผมวันนี้หนุกดีเนาะ enjoy ได้แวะเจอกินของกินดดีใจที่ได้ใช้เวลาร่วมกับน้องๆระหว่างเดินทาง
ใช่ไปเรื่องราวดีๆวันนี้
สดใสนะเต้นเต้นนะ
สดใสมากถึงแล้ว
อ๋อไม่ไม่ได้อยากเต้นกับพี่หรอก
อ่ะแหละมาเจอกันใหม่มาจู
โอเค
อี พี หน้านะครับ
บ๊ายบาย